ดแรกคือจัก คำพูดที่สองซึ่งคนภาคกลางก็มีคือคำว่าบ่เป็นหยังดอก ไม่เป็นไร Thailand Land of Never Mind ไง บ่เป็นหยังดอก พอกันกินหลายกว่านี้ เขาขาดสลมสิตายยิ้มอยู่นะฉันก็บอกคนอีสานพูดง่ายไง เพราะมันบ่ถือสาหาความแล้วแต่ มึงเสียหยังก็แล้วแต่ และคนภาคอีสานมี ซึ่งคนภาคอื่นไม่มี สังเกตดูการพัฒนาการรวมกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ มักจะประสบผลสำเร็จในภาคอีสาน เพราะคนภาคอีสานมีคำพูดนี้ คือคำว่า แล้วแต่เพิ่น เอาสิไปเฮียนบ่ล่ะ แล้วแต่หมู่ว่า เอาเลิกนี่สิไปใส่ เอาแล้วแต่หมู่เปลี่ยน ฉะนั้นไม่ชอบเป็นผู้นำครับคนอีสานเนาะ เป็นอยู่เป็นผู้นำ แต่เป็นผู้นำแน่ ไปนำแน่ กินนำแน่ เฮ็ดนำแน่ นำแน่ เบิดคนอีสานนะครับ อันนี้ให้ท่านได้พูดเข้าใจพอคร่าวๆเนาะของคนอีสาน อีกอันหนึ่ง เวลาผมทำงาน ผมจะบอกน้องๆอยู่เป็นประจำว่า คนโง่มักปฏิเสธโอกาส คนฉลาดมักใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ โง่ปฏิเสธโอกาสคืออะไร เนี่ย พอมากันอยู่เยอะๆเนี่ย พอจะเลือกให้เป็นประธานรุ่น อ่ะใครจะเป็นประธานรุ่น เซ้ย ย่าน นะ ถ้าผมตอนผมทำงานอยู่นะ ใครจะเป็นประธาน ผมยกมือก่อนหมู่เลยเนี่ย เห็นว่า อย่าลืมว่านะ ถ้าเราแสดงความรู้ความสามารถให้คนอื่นเห็น คนอื่น เออ นี่เก่งเนาะ คนนี้เก่งเนาะ เนาะ ถ้าเป็นประธานรุ่น อ่ะ ใครจะเป็นเลขา อ่ะ ผมเป็นเอง ใครจะ present ผมเป็นเอง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยเอามาพ้อกันนะ หาโอกาสยากนะที่จะมาเจอกันใช่ไหมฮะ เออ พอผมไป present พอผมไปเป็นประธานไปเป็นเลขา เออ เท่านี้เก่งเนาะ เห็นไหมฮะ แต่บ้านเขาบอกเป็นแบบนั้นเนี่ย ใครสิเป็นประธาน เป็นแบบนั่นเห็นไหม ฉะนั้นคนมาก่อนจึงนั่งหลัง คนอีสานเนาะ คนมาหลังจึงต้องนั่งหน้า <laughs> บอกข้าแสดงออก ยกเว้นอยู่นี่วะ นี่คือลักษณะของคนอีสานจะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นคนโง่มักปฏิเสธโอกาส ฉะนั้นอย่าปฏิเสธโอกาส โอกาสนี่หายาก ทุกคนมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกันหมด ทำไมผมถึงมานี่ พออาจารย์เชิญผมมาเนี่ยครับ ผมตอบทันทีผมมาครับ หาโอกาสยากที่จะได้มาเจอพวกท่าน คนเราเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญใช่ไหมฮะ ตามหลักพระพุทธศาสนาธรรมะจัดสรรเนาะ คิดดูนะ ร้อยพ่อพันแม่ทำไมต้องมาเจออยู่ที่นี่ ในเมื่อมาเจอแล้วทำไมท่านไม่แสดงศักยภาพให้คนอื่นเห็น ต่อไปนี้ท่านจะต้องแสดงศักยภาพตัวเองให้คนอื่นเห็น คนโง่ปฏิเสธโอกาสจำไว้นะ คนฉลาดมักใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ ตอนผมเป็นอธิบดีนะ คำสั่งบอกตอนที่น้ำท่วม ผมอยู่ที่ดอนเมืองเนี่ยนะ น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้ สิบสี่ ผมต้องพาเจ้าหน้าที่ไปประจำอยู่ที่ศูนย์อำนวยการบริหารน้ำท่วมอยู่ที่ดอนเมืองและที่กระทรวงพลังงาน ผมไปประจำอยู่ตลอดน้ำท่วมต้องพายเรือไปเลยนะ ในกรุงเทพเนี่ยเดินทางลำบากเลยนะ ผมจะอยู่ตั้งแต่เช้าจนสี่ทุ่มห้าทุ่มเสร็จจากนั้นแล้วผมต้องไปวิทย์น้ำออกจากบ้านอีก รองอธิบดีผมไม่ให้มาเลยผมมาคนเดียวเอง และเจ้าหน้าที่อีก สองร้อยห้าสิบคน นะทีมข่าว